คือผมมองว่าเราจะ de-dollarization ได้จริงๆก็ต่อเมื่ออเมริกาต้องแพ้สงครามเท่านั้น เราเคยคิดว่ารัสเซียเป็นคู่แข่งขันในทางการทหารเนี่ยเบอร์ต้นๆของโลกของอเมริกาใช่ไหมครับคำถามคือถ้าใหญ่จริงเจ๋งจริงในตอนนี้ยังบุกยูเครนไม่ได้อะเพราะว่าง่ายๆครับมันก็เหมือนกับเราเป็นประเทศเมืองขึ้นนะครับประเทศเมืองขึ้นต้องส่งอะไรบรรณาการทุกวันนี้เราก็เป็นอย่างนั้นไงออกพันธบัตรมาเพื่อดูดความมั่งคั่งของเราไปเราก็เอาเงินไปวางไว้กับเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเฉ่งเงินกลับมาให้เรานะวิธีการที่เขาเฉ่งเงินกลับมาให้เราง่ายมากเลยเขาพิมพ์กระดาษมาให้
อืม อืม คราวนี้มองภาพคือมหภาคเนี่ยตอนนี้ผมมองว่าดอลลาร์ยังไงก็อ่อนค่าลงไปแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง De-dollarization ก็คือหมายว่าใช้ดอลลาร์น้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะอนาคตเนี่ยมันก็จะเกิดยุคที่เรียกว่าการใช้เงินดอลลาร์ลดลงแล้วก็การใช้เงินหยวนมากขึ้นใช้เงินบิตเงินอะไรก็แล้วแต่
ครับ
คุณปิงคิดว่าถ้ามองในแง่นี้ดอลลาร์จะด้อยค่าหมายความว่าอาจจะเป็นอนาคตอาจ10 ปีข้างหน้าแล้วกันเอาไกลๆหรือว่าจะหายไปเป็นเงินท้องถิ่น มีโอกาสแค่ไหนหรือจะเงินบาทจะมี โอกาสที่จะขึ้นมาเป็นเงินภูมิภาคไหมเรื่องการเงินระดับโลกเนี่ยสงครามการเงิน
เอาเรื่องดอลลาร์ก่อนครับผมว่ามีโอกาสน้อยคือผมมองว่าเราจะ de-dollar เราจะเป็น de-dollarization ได้จริงๆก็ต่อเมื่ออะไรการต้องแพ้สงครามเท่านั้นอันนี้คือสมมติฐานผมก่อนถามว่าทำไม
ครับ
ใครที่เป็นคนกำหนดกติกาการเงินโลกใช่ไหมฮะ
ครับ
ย้อนกลับไปในอดีตตั้งแต่ในอดีตเลยเอาง่ายๆยกตัวอย่างเช่นตอน Gold Standard
อืม
คือคนต้องมีทองเป็น backup อย่างเงี้ย
อืม
ต้องเป็นทองเป็น backup หรือก่อนที่จะเป็น Gold Standard เป็นเหรียญก็ได้เหรียญทองอะครับที่จะใช้เนี่ย
อืม
ประทับตาอะไรประทับตา queen นะฮะ queen ของอังกฤษ ถามว่าทำไมก็ตอนนั้นอังกฤษเป็นเจ้าโลก หรือจะเป็นตอนที่เป็น Gold Standard ถามว่าใครเป็นเจ้าโลกก็เริ่มเป็นก็เป็นอเมริกานะครับก็คือทุกคนต้องมีทองเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศใช่ไหมครับแล้วก็ ในเมื่ออเมริกามีทุนสำรองมากที่สุดก็ เอาดอลลาร์เนี่ยเป็นตัวแลกเปลี่ยน และแม้กระทั่งตอนนิกสันทำไมบอกว่าไม่เอา ไม่ฉันจะไม่มีทองเป็น backup แล้ว แต่ ทุกคนก็ยังต้องใช้ดอลลาร์เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนถามว่าทำไมทำได้เอาก็ผู้ชนะสงคราม เข้าใจความหมายครับคือเพราะเขาชนะสงครามนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเราจะอยากจะเปลี่ยนให้ใครใหญ่กว่าเขาก็ต้องชนะเขาในเชิงสงครามถามว่าทำได้ไหมในตอนนี้เราเคยคิดว่ารัสเซียเป็นคู่แข่งขันในทางการทหารเนี่ยเบอร์ต้นๆของโลกของอเมริกาใช่ไหมครับคำถามคือถ้าใหญ่จริงเจ๋งจริงไหมตอนนี้ยังบุกยูเครนไม่ได้อะ
อืม
ยูเครนนี่เล็กมากนะฮะถ้าเทียบกับรัสเซีย ไม่ยึดได้ให้ทีหนึ่ง
ครับ
อ่ะเพราะอะไรก็เพราะว่านาโต้ส่งอาวุธไม่พอแต่นาโต้ไม่ได้ส่งอาวุธชุดจัดหนักคนที่ส่งอาวุธจัดหนักให้คืออเมริกา แค่ส่งอาวุธให้เอง ยั้งได้มากี่ปีแล้วฮะนับไปดิ3 ปี
ครับ
นี่คือแปลว่าสมรรถนะประสิทธิภาพศักยภาพในการรบตอนนี้เขาสูงมาก ก็จะตอบว่าถ้าเราเชื่อว่าดอลลาร์จะต้องล้มในอีก10 ปีข้างหน้าไหมก็คุณคิดว่าในอีก10 ปีข้างหน้ามีใครชนะสงครามอเมริกาไหม ถ้าคิดว่าไม่มีก็เป็นไปไม่ได้ครับ
อยากจะแย้งนิดหนึ่งตรงนี้เลย สงครามนี่มันหมายความว่าสงคราม Great War เนาะสงครามกันทั่วโลกเลยที่พูดเมื่อสักครู่นี้แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นลักษณะของสงครามเล็กๆที่ไม่ค่อยใหญ่มากเช่นสงครามในแปซิฟิกแล้วเกิดอเมริกาพลาดท่าเสียทีถอยถอยเลยเอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่รบกันดีกว่า เอายกตัวอย่างง่ายๆเลยช่องแคบไต้หวันจีนบุกปุ๊บอเมริกาเข้าไปลุยนิดหน่อยก็ลุยแล้วแบบเจ็บทหารตาย2,000ก็เลยถอยดีกว่าอย่างนี้ถือว่าแพ้ไหม
ผมว่าก็อันนั้นดอลลาร์ก็เตรียมอ่อน เขาเรียกว่าถูกลูบคมถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นดอลลาร์ก็ต้องมีความเสี่ยงนะเฮ้ยแม่งถูกลูบคมว่ะ
ฮะ เออ เออ
มหาอำนาจกำลังจะถูกเปลี่ยนแปลงไปถ้าเป็นผมผมก็อาจจะต้องเริ่มเก็บหยวนเข้าใจความหมายนะฮะ
เออ ถ้ามีสัญญาณแบบนั้น
ถ้ามีสัญญาณแบบนั้นเราจะไปล้มดอลลาร์คือคุณต้องชนะสงครามเขา แล้วเราก็ตั้งธงกันว่าแล้วก็เราคิดว่าใน10
อา
ปีข้างหน้าจะมีใครชนะสงครามจะเป็นสงครามย่อยหรือสงครามใหญ่ก็แล้วแต่ก็ประเมินกันนะอันนี้ก็เรื่องดอลลาร์ผมก็เลยไม่ค่อยได้มีความเชื่อ
อา อา
ว่าดอลลาร์จะพังนะครับ
เออ แล้ว
แล้ว key สำคัญต่อมาอีกเอาง่ายๆนะฮะว่าถ้าเราจะไม่ง้ออเมริกาเราจะอยู่กันได้เมื่อไม่กี่เดือนนี้ยังดิ้นกันจะตายไปขอคุกเข่าคุยเจรจาการค้าเขากันอยู่เลย
ครับ ครับ
ทำไมไม่รวมหัวกันล่ะทำไมไม่รวมหัวกันหัวล่ะ
นั่นน่ะสิ
เพราะอะไรก็เพราะไม่กล้าไง
ทำไมไม่ อ๋อ
ทำไมไม่ฝืนทำไมไม่ได้ยาขัดขืนรวมหัวกันเลยว่าฉันไม่เอาเรทนี้ฉันแข่งขืนไปเลยนะครับต้องลดเรทลงมาไม่งั้นก็ไม่ต้องทำการค้าต่อกันทุกประเทศทั่วโลกลองทำพร้อมกันสิ
แข็งขืน ชนะอยู่แล้วถ้ารวมตัวกันน่ะ
ไม่มีใครทำก็นี่ไงก็เรากลัวเขาไงเราอาจจะบอกว่าเขามี
ครับ
innovation เทคโนโลยีอะไรแต่ทุกอย่างมันรวมศูนย์ที่คำว่า กองทัพอาวุธถูกไหมฮะถ้าเราจะเอาเรื่องของระบบการปกครองของโลกมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคุณจะปกครองด้วยอะไรสุดท้ายแล้วใครมีปืนที่ดีกว่ากันใครมีศักยภาพในการที่จะทำลายคนหนึ่งมากกว่ากันคนนั้นเป็นเจ้า
ครับ เออ ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาแข็งแกร่งรอดอ่อนแอตาย นะครับ
อืม
อ่ะกลับมานะครับว่าเราก็เห็นได้จากการเจรจาสงครามการค้าไม่มีใครฝืนทั้งที่รวมหัวกันได้ก็ไม่ทำนะแม้กระทั่ง
อืม
EU สุดท้ายแล้วก็ต้องยอม
อืม
เปิดตลาดให้อเมริกาทุกสินค้าและตัวเองส่งของไปอเมริกาก็โดนภาษี
อืม
นะฮะอย่างเยอะด้วยนะครับแต่ว่าโอเคเริ่มเห็นเค้าลางไหมที่หลายประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ลดการพึ่งพาดอลลาร์
ครับ
เห็นแต่ มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างฉับพลันเอาง่ายๆเราเห็นว่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยกำลังลุยเข้าซื้อทองใช่ไหมครับ
ใช่
สะสมทองเพิ่มมากขึ้นซื้อแค่ตายแค่ไหนตอนนี้จีนก็มีทองไว้เป็นทุนสำรองแค่ 10%
ครับ
อเมริกามีทุนสำรองอยู่ 70% ไม่รู้มีจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาบอกว่าเขามีอยู่ 70% ของทุนสำรองระหว่างประเทศของเขาแต่จีนมีอยู่แค่ 10% ถ้าจีนจะซื้อให้ไปถึง 20% ต้องใช้เวลาอีกราวๆประมาณ2ปี3ปี
ฮะ
ไม่ง่ายเห็นไหมฮะ แล้วปัจจุบันเนี่ยในแง่ของสภาพคล่องของดอลลาร์ นะครับ แต่ละประเทศทั่วโลกก็ยัง เอาดอลลาร์เนี่ยเป็นหนึ่งในทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ดีคำถามคือถ้าเราไม่ถือดอลลาร์เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเราจะถือประเทศอะไรจะถือหยวนเหรอหยวนนี่ก็ตอนนี้ก็ใช้ดอกเบี้ยต่ำไงใช่ไหมฮะเพิ่มปริมาณเงินในระบบ
ครับ หยวนเงินน้อยเกินไป
หยวนก็เพิ่มปริมาณเงินในระบบอยู่ก็มีความไม่เชื่อมั่นไม่ได้มีวินัยทางด้านการเงินอะไรมากมายนะครับจะไปถือ
อืม
EU ไปถือของสกุลเงินยูโรแม่งก็ทำ QE เหมือนกันกดดอกเบี้ยต่ำเหมือนกันเห็นไหมฮะมันก็มีหนี้สาธารณะสูงเหมือนกันหลายๆประเทศ
อืม อืม
คุณไม่เอาดอลลาร์คุณจะเอาอะไรก็ไม่มีใครที่จะทำตัวดีไปกว่าดอลลาร์ไง
อืม อืม
คือปัญหานี่อันนี้หนึ่งอันที่สองพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาตอนนี้ก็ยังเป็น top hit อยู่
ครับ
ก็มีสภาพคล่องสูงสุดนะประเทศต่างๆก็ถือครองธนบัตรพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาดอลลาร์เราไม่เอาพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาใครเดือดร้อนล่ะเอาก็อยู่ที่มีถือพันธบัตรกันไว้อยู่ไง
ครับ
ฝั่งอังกฤษ UK นี่ก็จะเดือดร้อนทันที ญี่ปุ่นตอนนี้ถือพันธบัตรมากสุดเกือบมากสุดในโลกก็จะเดือดร้อนทันที
ครับ
นะมันยากเพราะอะไร
อืมอืม
เพราะเขาใหญ่แล้วโอเคเราจะบอกว่าตอนนี้เขามีหนี้สาธารณะนะเยอะไปหมดเลยเต็มเลย
อืม
ปักโถเขาขอแค่ประมาณ110บางประเทศมัน130 140นะครับแต่โอเคเราจะบอกได้ว่าก็อเมริกาส่วนใหญ่แล้วเป็นหนี้ต่างประเทศอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อืม อืม
ถามว่าแล้วยังไงนะครับเพราะวิธีแก้ของเขามันมีหลากหลายก็กู้เพิ่มอัด
อืม
GDP ปั๊ม GDP ขึ้นมาซึ่งมันสามารถชะลอเรื่องของหนี้สาธารณะต่อ GDP ได้นะครับแล้วต่อให้เขามีหนี้สาธารณะต่อ GDP เพิ่มมากขึ้นผมว่าเขาก็ไม่ล้มเพราะอะไรเพราะสุดท้ายแล้วเขาจะสร้างนอร์มใหม่มาตรฐาน
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้ใครจะทำใหม่
อืม
เพราะว่าง่ายๆครับมันก็เหมือนกับเราเป็นประเทศเมืองขึ้นนะครับประเทศเมืองขึ้นต้องส่งอะไร
อืม
ส่งพวกของบรรณาการส่งบรรณาการ ทุกวันนี้เราก็เป็นอย่างนั้นไง
อืม
คือเขาก็ออกพันธบัตรมาเพื่อดูดความมั่งคั่งของเราไปเราก็เอาเงินไปวางไว้กับเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเฉ่งเงินกลับมาให้เรานะวิธีการที่เขาเฉ่งเงินกลับมาให้เราง่ายมากเลยเขาพิมพ์กระดาษมาให้
อืม
ทำไมเราถึงต้องส่งบรรณาการเขาก็เขาชนะสงครามไงง่ายนิดเดียว
ก็คือว่าถ้ามีสงครามเมื่อไหร่เนี่ยจะมาวัดชี้เป็นชี้ตายกันละว่าใครจะเป็นเจ้าโลกก็มาว่ากันแต่ถ้ายังไม่ถึงขั้นนั้นเนี่ย เราก็ยังอยู่ในอำนาจของอเมริกาอยู่สหรัฐอเมริกาก็จะคุมอยู่เศรษฐกิจโลกอยู่แต่ว่าผมก็ยังคิดว่ามันมีระเบียบโลกมันเปลี่ยนอ่ะ คุณปิงไม่คิดเหรอครับว่าโลกมันหลายขั้วแล้วอะตอนนี้มีขั้วนู่นขั้วนี่อ่ะตอนนี้เริ่มมีขั้วมุสลิมเริ่มมีขั้วจีนรัสเซียมันน่าจะเปลี่ยนระเบียบโลกใหม่อเมริกาใหญ่ไม่ได้แล้วคุณต้องฟังคนอื่นบ้าง
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบถูกไหมฮะเฮ้ย
ใช่
ตายห่าโดนหลอกนี่หว่า
ใช่
เฮ้ยจริงๆแล้วเขาก็บอกเหมือนให้เราได้ปกครองตัวเราเองแต่ทำไมเรารู้สึกเรา เอาทรัพยากรไปให้เขาแล้วเขาเอากระดาษมาให้เราอย่างเดียววะ
อืม ใช่
แล้วเราต้องอยู่ภายใต้กฎกติกาของเขาทุกอย่าง IMF World Bank นะฮะแล้วก็กติกาทุกอย่างอยู่ภายใต้เขา มันเกิดความไม่พึงพอใจเมื่อเกิดปัญหา นะครับ
ครับ
นะครับก็มีเรื่องอย่างที่เราเห็นแต่คำถามคือมีเรื่องแล้วเป็นยังไงฮะเขาเอาอยู่ เอาง่ายๆอย่างตอนอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ย
อืม
อิสราเอลนี่แบบตบอิหร่านแบบคว่ำอะฮะยิงขีปนาวุธเข้าไปสังหารนายพลในเตหะรานอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อิหร่านกล้าเลยไหมฮะ
อืม
เขาก็เก็บความข้างแค้นไว้ในใจไอ้ความข้างแค้นนี้จะทำให้เกิดกับอะไรขึ้นมาเราไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าตอนนี้มันยาก
อืม อืม
ถ้าจะทำอะไรก็ต้องไปแอบทำเลยอย่างเงี้ย
อืม
ตอดเล็กตอดน้อยไปเราก็ไม่รู้ไอ้คำว่าตอดเล็กตอดน้อยเนี่ยมันจะไปล้มอเมริกาได้เมื่อไหร่
อืม ถ้าจะมองในมุมมองคนไทยเนี่ยคนไทยมีทัศนคติกับอเมริกัน เทียบกับญี่ปุ่นเกาหลีแล้วดีกว่าไหมหรือเข้มแข็งกว่าไหม
ผมไม่หมายถึงว่าความชอบอะครับผมว่าไม่เราไม่ได้คลั่งไคล้
เออ ครับ
อเมริกาเทียบเท่ากับเกาหลีกับญี่ปุ่นแน่ๆเมื่อก่อนเราจะมีทัศนคติกรอบเนี่ยครับที่อยู่ under อเมริกาเยอะ
ครับ
นะครับทัศนคติพวกนี้เนี่ยอยู่ประมาณก่อนยุคปี 40 แต่ว่าหลังๆเราก็เริ่มจะมีความคิดปลดแอกมากขึ้นจริงๆแล้วคนเปิดแนวความคิดเรื่องของอเมริกาเนี่ยไม่ใช่พ่อเนี่ยก็คือ ในความคิดผมนะฮะก็คือคุณนิติภูมินวรัตน์จำได้ไหมฮะ
ครับ ครับจำได้ครับ
นั่นแหละเมื่อก่อนเนี่ยเขาเขียนคอลัมน์อ่ะแล้วก็เขียนแบบโอ้โห
เปิดฟ้าส่องโลก
แหวกแหกอเมริกาเนี่ยตอนนั้นทุกคนช็อกเฮ้ยมัน
รัสเซียครับเขาเป็นศิษย์เก่ารัสเซีย
ทำไมกล้าขนาดนี้วะทำไมเปิดความคิดขนาดนี้วะอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือเพราะอะไรเพราะก่อนทุกคนมันถูกครอบงำด้วยความคิด ว่าเฮ้ยอย่าไปหืออย่าไปอืออเมริกานี่คือคนไทยสมัยก่อนโดนกดไว้ ช่วงหลังเราก็เริ่มเปิดโลกมากขึ้น
ครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมก็อ่านมารุ่นเดียวกันเนาะก็เราก็อ่านทุกวันเนาะในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตอนนี้ท่านก็เขียนอยู่นะท่านก็เขียนใน Facebook ทุกวันนะ ก็ติดตามอยู่ก็มีวิธีการคิดแบบเดิมก็คือโปรรัสเซียแล้วก็เกลียดอเมริกา นะฮะแต่ว่าเราก็ได้ทัศนคติมุมมองที่มันต่างไงผมก็อยากให้คุณปิงลองพิจารณาว่าคือช่องเราก็เป็นช่องโปรจีนเนาะเอาพูดตรงๆอย่างคุณนิติภูมิก็เป็นโปรรัสเซีย เราก็เลยมีมุมมองที่ไม่ค่อย
คือคนจีนก็ต้องยอมรับอยู่ว่ามีทั้งดีไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่คนจีนเยอะพันกว่าล้านคนแล้วก็ด้วยความเป็นคนจีนเนี่ยมีศักยภาพสูง
ครับ อืม
ศักยภาพสูงมีเป็นพันล้านเราอ่ะมีแค่60กว่าล้านแล้วศักยภาพคนโดยเฉลี่ยเราอ่ะต่ำมากคนไทย ต่ำมากต่ำมากใช่ไหมฮะแล้วคุณไปเจอ
<chuckles> อันนี้เป็น แหมฟังแล้วก็ตกใจต่ำมากเลยครับอาโอเค
แล้วเราไปเจอคนที่มันมีศักยภาพสูงกว่าขยันกว่าอึดกว่าฉลาดกว่าคิดเลขไวกว่าเหลี่ยมจัดมากกว่ามีเป็นพันล้าน
อืม
นะครับฉะนั้นถ้าเราไม่เข้มแข็งขึ้นมาไม่ปกป้องตัวเองเนี่ยเราก็ได้แต่ต้องยอม
ครับ
แล้วถ้าให้ต้องยอมภายใต้ระบบอเมริกากับระบบจีนคุณต้องคิดแล้วเทรดแล้วว่าแบบไหนระบบไหนอ่ะดีกว่านะครับถ้ายอมภายใต้ระบบจีนอ่ะผมมองว่าเป็นเบ้เลย
อืม
เป็นเบ้เลยแต่ถ้ายอมภายใต้ระบบอเมริกาเรายังไม่ถึงขนาดต้องเป็นเบ้เพียงแต่ว่าเราต้องส่งบรรณาการ
ครับ อืม
คือคุณรวยได้นะรวยขึ้นมาได้แต่อย่าลืมแชร์มาให้ฉันด้วยแต่ถ้าเป็นจีนเนี่ยคือเรารวยขึ้นมาไม่ได้
ครับ
เพราะมันโดนกินรวบ
ครับ
นี่คือระบบจีนเอาง่ายๆก็ดูเลยระบบทุกอย่างที่เขาพยายามโถมทุ่มตลาด แล้วก็เทตลาดมานะครับก็อย่างที่เราได้เห็นเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ค่อยได้ชอบจีนนะฮะแม้ว่าช่องนี้จะอวยจีนก็ตามแต่ผมไม่ชอบผม
ครับ ครับ
เฉยๆนะฮะออกแนวเรียกร้องให้รัฐบาลตอนนี้
อืม อืม
ต้องป้องกันต้องมีกำแพงภาษี กำแพงที่จะป้องกันการโจมตีของสินค้าจีนได้แล้วเพราะว่าไม่งั้นอุตสาหกรรมเราอ่ะจะพัง
อืม
มันมีกราฟรูปหนึ่งของแบงก์ชาติน่าสนใจมากครับก็คือการอุปโภคบริโภคในประเทศเราอ่ะก็พยายามปรับตัวเพิ่มขึ้น
ครับ
ตลอดนั่นแหละ บางช่วงอาจจะขึ้นช้าบางช่วงขึ้นเร็วแต่คือขึ้นตลอด นะครับแต่ว่าในที่ผ่านมาเนี่ยเส้นอุปโภคบริโภคของเราเนี่ยมันขึ้นเนี่ยพร้อมๆกับเส้นการผลิต
อืม
เมื่อเราบริโภคมากขึ้นเราก็ผลิตมากขึ้น
ครับ
ปัจจุบันไม่ได้เป็นแบบนั้นปัจจุบันเนี่ยเราบริโภคมากขึ้นแต่เส้นการผลิตอ่ะมันหักหัวลง3ปีแล้ว แล้วก็ยังหักหัวลงต่อเนื่อง
อืม
น่ากลัวไหมน่ากลัว
น่ากลัว
เรายังบริโภคมากขึ้นกว่าเดิมแต่การผลิตในประเทศมันแย่ลงเอาแปลว่าเราเอาอะไรมาชดเชยเราไปเอานำเข้าสินค้าจากจีนเข้ามาชดเชยแล้วมันก็ปรากฏเป็นตัวเลขนำเข้าสินค้าปรากฏเป็นตัวเลขการขาดดุลการค้ากับจีนมโหฬารเราขาดดุลการค้ากับจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า2เท่าตัวในระยะเวลา3ปีที่ผ่านมา เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยเจ๊งไหมฮะเจ๊ง
ครับ เจ๋ง
ก็เราไม่ป้องกันสินค้าจากจีนเลย ไอ้ป้องกันคุณก็เตรียมต่อไปนี้จีนมันจะให้เราใช้อะไรเราก็ใช้ตามนั้นหรอเราไม่ต้องผลิตเองเอาเมื่อเราไม่ผลิตเองเราก็ไม่มีการจ้างงานดิพอเราไม่มีการจ้างงานเราไม่มีการผลิตเองเราจะต่างอะไรกับกัมพูชาต่างอะไรกับพม่า
ครับ อืม
ต่างอะไรกับลาวโอ้ตาย
อืม
นะแค่คิดก็สยองแล้วนะครับแล้วตอนนี้ ปีนี้มันเป็นปีที่จีนเนี่ยเขา ส่งออกไปสินค้าไปอเมริกาเขาโดนมาจิ้นบางบางมากขึ้นเขาจะส่งออกสินค้าไปอเมริกาได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่าอะไร ผู้ส่งออกแบกรับต้นทุนให้
ครับ
แม้ว่าจะโดนภาษีแต่ผู้ส่งออกแบกรับไว้ให้เยอะนั้นมาจิ้นบางเพราะมาจิ้นบางวิธีแก้ของเขาทำยังไงคนจีน
ครับ
เฮ้ยฉันก็ต้องหากำไรส่วนอื่นเพิ่ม แม่งเลยมีการระบายสินค้าออกไปทั่วโลกตอนนี้นะครับ
ใช่
มีตัวเลขที่ผมเพิ่งนั่งทำเมื่อวานโอ้โห ปริมาณการ export ของจีนไปยังทั่วโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกทวีปโดยเฉพาะอาเซียนกระฉูดและแน่นอนก็คือต้องเป็นไทยนั่นแหละนะฮะ import เต็มที่นะฮะนี้พอเพิ่มขึ้นมาแบบนี้มันก็ตามมาด้วยอะไร
ครับ
นะฮะ
อืม
ก็ตามมาด้วยตอนนี้หลายๆประเทศเนี่ยเขาต่อต้านกันเม็กซิโก เตรียมที่จะ
อืม
มีการพิจารณาออกกฎเกณฑ์ออกกฎระเบียบอินโดนีเซียก็ทำหลายๆประเทศทั่วโลกตอนนี้เริ่มคิดจะทำ ที่จะออกมาตรการที่จะป้องกันคือมันอาจจะขึ้นภาษีโดยภาพรวมไม่ได้แต่ว่ามันต้องเป็นขึ้นเป็นเรื่องค่าธรรมเนียมหรืออะไรก็ตามที่มันเป็น specific ที่จะแบบจุกจิกทำให้ต้นทุนจีนเนี่ยต้องไม่ต่ำแบบนี้นะครับซึ่งรัฐบาลไทยง่อยมากเลยแม้กระทั่งปัจจุบันก็เงียบ
อืม
นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอุตสาหกรรมในประเทศก็ตายอุตสาหกรรมในประเทศตายแล้วเป็นโรงงานจากจีนเทามามันก็ไม่ดูแลสิ่งแวดล้อมมาให้กับเรา
ฮะ
ไม่รักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะถางป่าได้ถางป่านะครับ ลุกพื้นที่ป่าได้มันทำนะฮะสุดท้ายเราก็ไม่เหลืออะไรเลยไงทรัพยากรเราก็เกลี้ยงหมดอากาศก็แย่ไม่น่าอยู่แล้วก็ทุจริตคอร์รัปชันก็จะเต็มเพราะว่ามันเป็นสไตล์คนจีน
จริงๆที่คุณปิง ครับ
ก็ไม่สนใจเรื่องกฎเกณฑ์นะฮะสนใจยังไงก็ได้ที่ฉันได้มากกว่าได้มากกว่าเขาก็จะทำลายระบบด้วยการใช้เอาเงินนะหว่านข้าราชการทั้งหมดจนคุณปฏิเสธไม่ได้อะ
ครับ อืม
คุณเป็นคนดีแค่ไหนเจอเอาเงินมากองไว้ตรงหน้าเยอะก็ปฏิเสธไม่ได้
อืม ก็จริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะฮะผมคุยกับอาจารย์ธัญวัฒน์คุยกับคุณภาวุฒิเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็พูดเหมือนกันเป๊ะเลย ก็อยากจะให้คนไทยทุกคนก็ต้องพิจารณานะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่การค้าเนี่ยมันมีการเขาเรียกว่ากินรวบเนี่ย มันเป็นหลักการค้าของจีนน่ะในประเทศจีนก็เป็น ฉะนั้นคนที่ออกมาประเทศไทยที่มาค้าขายในประเทศไทยนี่มันไม่ใช่คนธรรมดาของจีนน่ะมันเป็นพวกที่ผ่านศึกสงครามบ้าเลือดมาแล้วในประเทศจีนน่ะ แล้วมันก็เลยไม่กลัวความลำบากอะไรทั้งอย่างมันมาเมืองไทยมันก็ลุยแหลก สิ่งที่เราต้องทำเราต้องปกป้องตัวเองครับนี่คือปัญหา ที่คนไทยยังขาดอยู่อยากให้คุณปิงช่วยวิเคราะห์นิดหนึ่งนะถ้าอย่างนั้นเรามองวิเคราะห์ในหน้าแง่ของคนไทยเนี่ย เราควรจะปกป้องธุรกิจคนไทยอย่างไรโดยเฉพาะ SME เนี่ยจะสามารถที่จะอยู่รอดได้อย่างไรในวิกฤตครั้งนี้แล้วก็จะสู้กับทุนจีนได้อย่างไรครับ
กฎระเบียบมันต้องเข้มแข็งการบังคับใช้กฎระเบียบที่มีอยู่ครับยืดหยุ่นได้นะครับแต่ต้องเป็นให้กับคนที่เหมาะสมจีนไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมด ถ้าเป็นจีนที่มีมาตรฐานเอาโน้ตฮาวมาให้เราเอาความรู้เอา knowledge มาให้เราเราก็เอาใช่ไหมครับเราก็เปิดกว้างแต่ไม่ใช่ว่าเปิดกว้างเอาจีนเน่าๆมาอย่างเงี้ยไม่โอเค มาตรฐานนะครับที่เขาจะต้องเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยมันต้องชัดนะครับและต้องมีมาตรการในการควบคุมนอมินีอย่างชัดเจนนะครับนอมินีก็ต้องคุมให้ได้นะครับพูดง่ายๆคือไม่ให้เขาเข้ามาดำเนินธุรกิจแบบมันชิลอย่างเงี้ยเข้าออกเข้าออกนะฮะแล้วก็มาสูบความมั่งคั่งของเราออกไปแบบนี้มันไม่ได้นะครับ ข้าราชการเองนะฮะก็ต้องขันน็อตครั้งใหญ่นะครับการทุจริตคอร์รัปชันไปรีดเงินจากจีนเนี่ยก็ต้องยุติลง มันต้องเลือกผลประโยชน์ของประเทศมากกว่าที่เราจะไปเอาผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับพวกทุนสีเทาข้ามชาตินะครับ สุดท้ายแล้วผมก็ไม่มีอะไรมากอ่ะมัน มันก็ต้องเป็นรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลที่ผ่านมาก็ ไม่รู้ไปโฟกัสที่อะไร นะโดยเฉพาะ2 ปีที่ผ่านมาโคตรสูญเปล่าเลย
จริงๆแล้วประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียวหรอกครับที่เจอจีนเทาอ่ะเจอทุกประเทศแหละครับแต่ประเทศอื่นเขาไม่ค่อยอีนางขังของมากเพราะว่าเขามีระบบเข้มแข็งไงประเทศที่อ่อนแอก็เขมรลาวพม่าไทยนี่แหละครับที่จีนเทาเข้ามาแบบเพียบอยากได้คำถามสุดท้ายจากคุณปิงครับคือว่าตอนเนี้ยเรามองประเทศไทยเราเนี่ยมีรัฐบาลใหม่แล้วก็มีนโยบายว่าจะเลือกตั้งปีหน้าเนี่ยเรามองภาพอนาคตของประเทศไทยเนี่ยในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยปีหน้า2026เรามีรัฐบาลใหม่ที่อยู่นานแน่ แล้วเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็ง น่าจะเข้มแข็งละเพราะว่ามันเป็นรัฐบาลที่เลือกตั้งกัน ถาวรถามว่าปีหน้านี่เศรษฐกิจไทยมีโอกาสขึ้นมาหรือลงไปหรือว่าอยู่กับกลางๆครับ
ผมว่าภายใต้รัฐธรรมนูญปี 60 มันพรรคการเมืองมันอ่อนแอพอพรรคการเมืองมันอ่อนแอ
เออ เออเออเออ
ก็เสถียรภาพรัฐบาลมันก็จะไม่มีมันก็จะเป็นอย่างที่เห็น
ครับ
นะครับเละเทะย้ายข้ามขั้วเป็นไปได้ยังไงเลือกตั้งมา3 ปีใช่ไหมฮะ
ครับ
มีรัฐบาลข้ามขั้ว2 ครั้งละ
ครับ
มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี3
ครับ
ครั้งบ้าไปแล้ว
ครับ
อย่างที่ผมบอกปัญหาใหญ่ของเราคือคุณภาพประชากรโดยเฉลี่ยแล้วมันห่วยแตก
อืมอืม
และปัญหาเชิงโครงสร้างอ่ะมันใหญ่มาก
อืมอืมอืม
ครับเชิงโครงสร้างคือเราจิ้มไปตรงไหนก็เละไปทุกส่วน ฉะนั้นแล้วเราต้อง
ครับ
ถ้าเราจะแก้มันเนี่ยเราต้องทุ่มเท ความมุ่งมั่นนะฮะความตั้งใจสภาพกำลังเวลาที่จะใส่ลงไป
อืม
แล้วเราไปหันไปดูคนที่มีอำนาจมากพอที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้หรือมุ่งมั่นในเรื่องนี้ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้เห็นว่าเขาจะโฟกัสเรื่องนี้
อืมอืม
เลยหรือเขาต่อให้เขาจะมีโฟกัสเขาก็ไม่มีพลังมากพอเพราะด้วยกฎกติกาไม่เอื้อ
อืม
นะครับเช่นคนที่จะสามารถทำได้อย่างเงี้ยพลเอกประยุทธ์ใช่ไหม
อืม
พลเอกประยุทธ์ถ้าเราให้เปรียบเทียบตอนที่เป็นคสช.เนี่ยสามารถทำได้
อืม
มีม.44 อยู่ในมือแต่ก็โดนต่างชาติกดดันถึงเวลาปุ๊บงั้นเลือกตั้งแล้วกันเลือกตั้งแล้วเขากลับมาทำใหม่เป็นไงเจอระบบการเลือกตั้งเข้าไป
อืม
นะฮะ
อืม
เจอนักการเมืองเข้าไปก็เป็น4 ปีแห่งความเละเทะของพลเอกประยุทธ์ใน4
อืม
ปีหลัง
อืม อืม
ทั้งที่ มีศักยภาพไหมตั้งแต่แรกมี แต่มันติดขัดด้วยเรื่องระบบที่มันเป็นอยู่มันห่วย
อืม ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ยากที่เศรษฐกิจเราจะกลับมาขยายตัว ได้ดีถ้าไม่แก้ที่โครงสร้างนะตั้งแต่วันนี้
ครับ อืม
แล้วคำว่าโครงสร้างมันเยอะฮะมันหลายจุด
ใช่ต้องตามเขาให้ทันตอนนี้เราก็ยังมีโอกาสนะครับคิดว่ามองโลกในแง่ดีปีหน้าเราคงจะมีโอกาสที่ใหม่ๆที่มีรัฐบาลใหม่ๆ แล้วก็มีโอกาสอยากจะให้คุณปิงมาให้ความรู้ความเห็นแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ให้ฟังอีกนะครับวันนี้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับขอบพระคุณพี่ธานีเช่นกันครับขอบคุณทุกท่านครับ
คุณปิงครับ ยินดีมากเลยครับที่รู้จักวันนี้นะครับขอบพระคุณนะได้ความรู้อย่างยิ่งนะครับสวัสดีเลยครับ
ครับ ครับครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร